สวัสดีค่ะพบกับช่อง
ค่ะ แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะเย้
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
วันนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้
ใช่
เราพามากินมะม่วงกันค่ะ <laughs> วันนี้เราพามาดูมะม่วงอะไรแม่
น้ำตาลเตาค่ะ
นี่นะคะมะม่วงพันธุ์น้ำตาลเตานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นพันธุ์โบราณนะคะของไทย
ใช่
เราก็จะมาชิมกันวันนี้
ว่าจะหวานสมชื่อไหมน้ำตาลเตา
ไปดูกันเลย
นี่เดี๋ยวปอกให้ดูค่ะ ได้กลิ่นไหมกลิ่นหอม
สีสวยเลยนะ
สีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอม
กลิ่นหอม
หอมเหมือนน้ำตาลจากเตา
สีเขาแบบเหลืองเข้มเลยนะ สวยเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวชิมให้ดู อ่ะเราชิม เนี่ยเขาจะแบบ เนี่ยชิมดิอร่อยไหม
นี่มันผลสุกแบบเนื้อนุ่มเลย แล้วเขาหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยหวานฉ่ำมาก
เนื้อนุ่มแต่ไม่เละหวานแบบ
ใช่
หวานออกมีรสชาติมันๆนิด
หวานแบบน้ำตาลเตา
ๆใช่แต่หวานอร่อยหอม
<laughs> ใช่ ใช่กินกับข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยนะ
ใช่
ใช่ นี่นะคะก็เป็นมะม่วงน้ำตาลเตาของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำนะคะเพราะว่าเขาหวานมากหวานเจี๊ยบเลย
ใช่ หวานอร่อย
ใช่ใครที่ชอบมะม่วงสุกนะคะนี่แนะนำเลยมีติดบ้านไว้นะเขาก็เป็นสายพันธุ์โบราณ
โบราณหายาก
ใช่เขามีความแบบหอมหวานแล้วก็มีความมันอร่อยมาก นี่นะคะนี่เป็นต้นพันธุ์มะม่วงน้ำตาลเตาของเรานะคะอันนี้เป็นต้นที่แข็งแรงนะคะพร้อมส่งเลยอันนี้ลูกค้าเอาไปสามารถลงปลูกได้เลยนะคะรากแน่นๆต้นแข็งแรงอย่างนี้เลย อันนี้เป็นต้นที่เราชำลงถุงเรียบร้อยนะคะ พร้อมปลูก ใช่ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาเลือกชมกันที่หน้าร้านได้นะคะนี่ แล้วก็มีพันธุ์อื่นมากมายเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาก็เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยนะคะก็ทักเข้ามาได้ค่ะที่ เพจ Facebook สวนเสกสรรพันไม้นะคะหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ